สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมนมารีวิวถุงน่องขาเรียวนะคะ รุ่นที่มนใส่นะคะ เป็นรุ่นพริตตี้ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ใส่ออกมาแล้วสวยมากๆนะคะ ช่วยกระชับต้นขา แล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณของเราเนี่ยเรียบเนียนแล้วก็สวยนะคะ ผิวที่มีปัญหาเรื่องรอยแตกลาย หรือว่าริ้วรอยจุดด่างดำบางๆนะคะ มนแนะนำให้ใส่ถุงน่องขาเรียวนะคะ รุ่นที่มนใส่เลยค่ะ เป็นรุ่นพริตตี้นะคะ เบอร์หนึ่ง เดี๋ยว พี่ช่างกล้องนะคะ รบกวนซูมให้เข้ามาดูด้านในหน่อยนะคะว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยผิวเขาจะขาวสวยนะคะ เดี๋ยวมนดึงให้ดู นี่ขาวสวยเป็นธรรมชาตินะคะ ใส่แล้วจะช่วยให้ขาของเราเนี่ยเรียวยาวขึ้นนะคะ แล้วก็เนื้อตรงบริเวณนี้อะค่ะเนี่ยค่ะ เนื้อตรงบริเวณเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ต้นขาด้านในนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเอ่อไม่กระชับนะคะ ผิวมีอาการหย่อนคล้อย ไม่เต่งตึงนะคะ แนะนำให้ใส่รุ่นนี้ เพราะว่าตัวถุงน่องเนี่ยจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระชับขึ้นนะคะ เนื้อของเราเนี่ยจะเต่งตึงขึ้น เวลาเดินมันจะไม่กระเพื่อม มันมันจะไม่ดูแบบเป็นเซลลูไลท์นะคะ พี่ๆลองสังเกตดูว่าคนที่มีปัญหาต้นขาด้านในที่ใหญ่เวลาเดินเนี่ยเนื้อมันจะกระเพื่อมมันจะดูไม่สวยว่าเซลลูไลท์เยอะ แต่ว่าตัวนี้ใส่แล้วเนี่ยมนการันตีนะคะ ผิวเรียบเนียนแล้วขาของเราเนี่ยจะเรียวขึ้น แล้วผิวนะคะ จะ smooth ไปเลยนะคะ ยังไงสนใจสินค้าก็ลองทักสั่งซื้อกันเข้ามานะคะ ทักติดต่อน้องแอดมินได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ